เอาแล้วไง map นี้ต้องหนีฆาตกรตัวแสบที่มันสามารถล่องหนแล้วย่องมาตีพวกเราได้ แถมมี skill ร้องไห้ทำให้พวกเราติดกับดักได้อีก map นี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจาก Forsaken ไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะหนีฆาตกรได้ไหมอ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นเกมที่คล้าย Forsaken มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเกม Die of Death หรือว่าตายจากความตายนั่นเองวู้ฮู้
อ้าวสรุปจะตายหรือไม่ตายอ่ะ
โอ้โห ตายแล้วตายซ้ำนำกลับมาตายใหม่
โอ้ <laughs> ไม่ใช่ขยะรีไซเคิลนะเนี่ย
เอาละ
ก็แนวฆาตกรนั่นเองเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ไปดูกันนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นฆาตกรที่โหดที่สุดคุณวอดี้เป็นฆาตกร
หน้าก็เหมือนฆาตกรอยู่แล้ว
เออหัวก็ร้อน
อ้าวเฮ้ย
ขอเลือกการ์ดก่อน เดี๋ยวนะ อ่าอันนี้ละกันตรงกลางคืออะไรอ่ะ ส่งฮอทดอกเหรอ
อุ้ย
เด็กชงฮอทดอกของเจ้าต่อจะปิโย
ใช่
นี
มาส่งให้กินหน่อย
่ ยายเป็นหมอ
อ๋อ
ยายเป็นหมา
เป็นหมอเอาไว้รักษาคนไข้ไง
ปวดหัวเป็นไข้มารักษาหน่อย
ไปเลยฉันไม่รักษาแกไอ้
วายหนีแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ฉันไม่
มา
แอบเร็วแอบ
รักษาผี
รักษา
แอบแอบ
ไปไปใช่
หน่อย
นี่เราจะรวมกันเป็นกลุ่มเลยเหรอ
ใช่เราต้องอยู่เป็นกลุ่มเวลาตายก็ตายกันหมดเนี่ยแหละ
โอ้ย
เจ้าหมี
ไปอยู่ด้วยได้เปล่า
เราต้องส่งไส้กรอกนะฮอทดอกเนี่ย
ปลาไส้กรอกเร็ว
งอมงอมงอม
ไหน
ว้าย
ว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วหนีแล้ว
อยู่ไหน อะไรอะไร
หนีหนีก่อนหนีหนีหนี
อะไรเลยไปไปไหน
เพนก่อนเพนก่อนเพนก่อน
เปิดตำแหน่ง
มัน
เปิดตำแหน่งได้ด้วย
นี่ไงมันล่องหน
นี่ไงล่องหน
มันล่องหน
ว้า
นี่ไงเรา
ช่วยด้วยทุกคน
ไอ้เจ้าต่ออยู่ไหนอยู่ไหนเพนแล้วเพนแล้วน่ากลัวน่า
มาดิ ไปไหนไปไหน
ชุบหลบดีเป็นไงหลบได้โชโอ
กลัว
ใครเนี่ยอีกคนเนี่ยใครใครเดินเนี่ยแต่ลองหน
เค วิ่งงอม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 
ลองหนละลองหนละลองหนละ
เฮ้ยเจ้าหมีฉันรู้แล้วคือถ้าเรากินฮอทดอกเนี่ย
อืม กินด้วย
อะไร
กิน
ว้ายมาจาก
โอ้
กินด้วย
ไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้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 ยไอ้ไอ้บ้าไอ้บ้าโอ้ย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 เลือดลดเลือด
กินด้วยใคร ไอ้ไงเราสวบไปหนึ่งที
ลงหน้าตาวิปริตเร็ว
ลดเลือดลด
มาดิ
เจ้าหมี
เร็ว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 หน้าตา
ไอ้ไอ้ไปไหน
กดคิ้วกดคิ้วกดคิ้ววิ่ง เฮ้ยมันร้องไห้มันกรีดมันร้องไห้มันกรีด
กรีดกรีดละกรีดละ
โอ้มันกรีดมันกรีดมันร้องมันร้องมันไก่มัน
มันกรีดก็มา
กรีดกรีด
กรีด
ว้า
กรีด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 ละกรีดจุกเหรอจุกเหรอ
stamina หมด จุก
จุกเออจุกไว้จะต่อจุกไว้
เอาจุกเอ้ยไปไปแล้วเอ้ย
ว้าย ไป
เร็วพี่ต่อวิ่งหนีไป
มาดิ
พยาบาล
นี่เร
มามามา
พยาบาล
า
เจ้าต่อมามาเดี๋ยวยายช่วยให้มามาโอ้ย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 กำลังชุบให้โดนแล้ว
อันนี้ ไอหัวขาวขาวหัวขาวขาว
กินฮอทดอกก่อน
พยาบาลไปไหนแกนี่ไอไหนมาให้กระซวกหน่อยแล้วคิด
โอ้ยโอ้ย stamina หมด
คิดคำล่างไปหนึ่งที
อย่าอย่าโอ้ อย่ากำลามใส่ฉันจะตัวเอง
นี่ไงเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งลาย
ระวัง เราเจอโครงกระดูกตรงนี้เดดแมน
เดี๋ยวแกจะเป็นโครงกระดูกลายต่อไป
นี่ขอกินก่อนงอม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 นี่
อยู่ไหน ไปเสียงเสียงกินอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ไหน
อยู่ไหนก็ได้โตแล้ว
ล่องหน
ไป
เหม่ง
จ้าเอ
แล้วหนีแล้
วิ่งเลยนะ
ว
หนีเร็วพี่ต่อเร็วหนีเร็ววิ่งเร็ววิ่ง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 
วิ่งจันเลยนะ ไปไห น
ขอกินก่อนเจ้าหมีงอมงอมงอมกินเร็ว
กินเร็วกินเร็วกินเร็ว
อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเหลือสี่สิบสองวิไม่ได้แล้วต้องหาตัว
เอ้าแกล่องหนได้ไงอ่ะว้ายมันมา
จ้าเอ๋ มานี่คำราม
เจ้าหมีมันมีผ้าคลุมล่องหน
เออหมีมีผ้าคลุมแต่แกเนี่ยมีโชคแล้วเนี่ยโชคร้ายนะเนี่ย
แย่แล้วช่วยด้วยเจ้าหม
กระซวก
ี
วิ่งเร็วเจ้าต่อวิ่งเร็ววิ่งวิ่งหนีไป
ล่องหน ล่องหนล่องหนล่องหนอยู่ไหน
มันล่องหนแล้วมันล่องหนแล้วเจ้าหมีโอ้หน้าตา
ล่อง เซอร์ไพรส์
หน้าตาอุบาทมากอ๋อ
ไปไหน โอ้โหแกหน้าตาดีตายไป
ไป
โอ้
ไหนไอ้ไหน
อะดรีนาลีนวิ่ง
ไปไหน
หน้าร่างที่มันเป็นมนุษย์ก็อุบาทเหมือนกัน
อะดรีนาลีนวิ่ง อ้ายอะไรเนี่ย Survivor ชนะ
กระจอกมากโลน พี่โลนกระจอก
เย
โอ้
้
ยโอ้ไม่
พวกแกไม่ยอดแน่
โอ้ยอันนี้ดีกว่าฉันจะเป็นคาวบอย
มันมาแล้ว
แจ็ค
อยู่
มัน
เป็น
ไหนโอ้
มาทางโน้นแล้ว
คาวบอย
ยยิงเหรอฉันยิงฉันเหรอฉันไม่กลัวหรอกจะบอกให้
ว้ายมันมา
นี่
มันอยู่ไหน
มาเหรอมาแกมาแกนี่
แน่ นี่แน่วิ่งเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมายิง
นี่ได้
นี่เจอ
ฉัน
หนีเร็วหนีเร็ว
นี่เจอปืนกล้วยฉันหน่อยมาแน่จริง
หนีหนีก่อนหนี
หนี
เลย
ผีวิ่ง
มาดิ
ฉันบอกเลย
ไล่มีผีวิ่งไล่ด้วย
มีผี
โอ้ยโอ้ยมันมีตัวอะไรด้วยอ่ะ
รอดดิว้ายว้ายยายอย่ามาหลอกกันเองสิไอ้ผีบ้ายายก็เป็นผีเหมือนกันนะเนี่ย
จุกจุกจุกอ้า
ใช่แม่ก็เหมือนผี
ผีวิ่งไล่
อ๋อ
แอะเรียบร้อย
อ๋อทำไมยายโดนผีวิ่งไล่
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ผีมันวิ่งไล่แกนี่มันตาย
แบบนี้ก็ได้อะ
เนี่ย แทนที่แบบมันจะมาช่วยยายนะมันมาหลอกยายซะงั้น
ผีวิ่งไล่แกนี่ตายเอง
โอ้โหอุตส่าห์เล่นคาวบอยอ่ะ
โถ่เอ้ยแกนี่
เอ อ
ที่หนึ่งเลยอะอะไรอะโถ่รอดชีวิต
โอ้อะไรอ่ะ
ไอ้
อีกแล้วอ่ะเจ้าต่อเราชนะอีกแล้ว
โอ้นี่
แย่ละแย่ละ
ฉันจะจัดการให้หมดเลย
มาเย้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง
เอาละ เอาละ
อะไรอะอายายอายายเหรอ
ได้เวลาล่องหนแล้ว
เฮ้ยมันล่องหนแล้วจะระวังนะ
มันล่องหนว่ะมันล่องหน
ล่องหน
ระวัง
ว่ะ
แล้ว
มัน
เอาตัวรอดกันให้
ล่องหนแล้
ล่องหนว่ะ
ดีเฮ้ยมันขี้โกงอะมันล่องหนน่ะ
ว ร้องไไห
นี่ร้องไห้
มันคำราม
เฮ้ยยิงยิงยิงมัน
ร้องไห้ร้องไห้
นี่แน่นี่
ยิงมันยิง
เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงผิดยิงผิด
แน่นี่แน่
โดนโดนแน่โดนแน่
ถอยถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหยายอุตส่าห์เป็นเสือปืนไวนะเนี่ย
ติดเลือดติดเลือดติดเลือดเป็นไง
โอ้โห
อย่าอย่าทำยายโอ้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 ยเพิ่มอะดรีนาลีนวิ่งแล้ว
นี่แน่ จะไปไหน
ยายเรารีบร้องเร็วร้องเองเองคุณยาย
จะไปไหน
เอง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 โอ้
มานี่แกนี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมามานี่สร้างของให้สร้างของให้เอ้าเหยียบ stamina แกได้เพิ่มไป
ขอบใจมากขอบใจมากเจ้าบอดี้เฮ้ยมัน
เฮ้ยมันเกิดอะไร
สร้างอะไรกัน
ล่องหน
ขึ้น
เฮ้ยเกิดอะไร
ล่องหน
หรอ
ขึ้นอ่ะ
ล่องหนมันล่องหน
สร้างอะไรกันหรอ
โวยวายโวยวายจังหวะนี้โวยวายไปแล้วมา
อย่าวิ่งหนีแล้ว
สร้างอะไรกันหรอ
stun แล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายโอ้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 ย
จะตายแล้วเอ
โว้ยน้ำท่วมนี่ไง
เฮ
อุ้ย้น้ำท่วมน้ำท่วม
ลองหนก่อน
ฉันเป็นผีฉันเห็นแกนะหมีฉันเป็นผี หมีหมีหนี
เจ้าหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ร้องไห้น่ากลัวจังเลยอ่ะเนี่ยร้องไห้
อ่ะ
นี่แน่
ได้
ไปกินกล้วยเร็ว
โอ้ย
ว้ายฆาตกรลื่นกล้วย
นะ
ฆาตกรยืน
ดอยโดนซะเอ้าไปไหน
นี่
อุ้ยหลบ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 เออนั่นแหละเจ้าผี
หมีจุกหมีจุกโอ้ยเป็นเป็นผีนี่มันดีจริงเลยมองเห็นทุกคนเล่น
จุกไปไหน จุกไปไหน
อ้า
จ้าเอ
อย่า
วิ่งรอบเสาว้ายไม่โดน
๋
อ้า
จ้าเอ๋
หมีหมีหมี
นี่
หมี
กล้วย
เจ้าหมี
ลื่น
นี่
หมี
กล้วย
แน่
หมีหมีหมียีกล้วย
นี่
ลื่นกล้วย
ฆาตกรลื่นกล้วย
สอง
เด้
ลื่นกล้วยลื่นกล้วยลื่น
แล้วมันลื่นกล้วย
เด้
กล้วยอาดาดีดา
เจอ skill ร้องไห้หน่อย skill ร้องไห้
ลาดีดาดา
โดน
ร้องไห้
นี่นะ
โอ้ยหมีจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
โดน
หลบไหมหลบไหม
ฆาตกรลื่นกล้วย
เจ็บตัวตายได้แล้วมีอะไรจะสั่งลาไหมเอาแพ้จนได้
อา เดเดเด ก็อยากกินกล้วยไม่ใช่หรอ
โอ้เจ้าหมีเป็นฆาตกร
โอ้โห เอาแล้วไม่นะ
สวยแล้ว
ไม่นะ
แอบดวนเดี๋ยวนะตัวไหนดีเอ้ยยังไม่เคยเล่นเลยอ๋อตัวนี้ล่องหนได้อ๋อ
เมจิกเมจิกไง
อ๋อนักเวทเหรอ
ใช่ใช่ยายก็เป็นนักเวทเหมือนกันเนี่ยยายเชื่อพวกโอ้
โอ้ยโอ้ย slow อย่าหมี
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นู่น
ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
อย่าไปล่าตัวอื่นหมีไปล่าตัวอื่น
มันอยู่นู่น มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
มันอยู่นู่น
สิ
มันอยู่นู่น
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นฉันฉันเห็นมันแล้วฉันเห็นมันแล้ว
เนี่ย นี่มานี่หมีอยู่นี่อยู่นี่ทางนี้ทางนี้ อ้าวเฮ้ยทางตันเอาไม่ตันไม่ตัน
อ่ะทางตันเอาแกเป็นอะไรเนี่ย
เอ้ยมันอยู่เอ้ยเนี่ยมันอยู่นู่น
เฮ้ยรอรอมารอมารอมา
เฮ้ยมันล่องหนมันล่องหนเราก็ล่องหนดิเราก็ล่องหนดิ
ระวังระวังมันล่องหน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 เราก็เราเราเราหนเราหนตามเราหนตาม
เออดักกล้วยไว้เอ้ยดักกล้วยไว้ดักกล้วยไว้เออไว้
จะล่องหนไม่ได้โว้ย มันมาแล
มันมาแล้วมันมาจากไหนเนี่ย
้ว
ไว้
โอ้ยยายอุตส่าห์ล่องหน
เจ้าหมี
ตัวไผ่ตัวมันเด้อ
มาดิเก่งจริงก็มาดิเจ้าด้าปลัก
อ้าว
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ว่าฉันหน้าปลาร้าหรอฮะ
เฮ้ยมันล่องหนทุกคนมัน
หลบก่อนหลบก่อน
มันล่องหนมัน
ล่องหน
อ้าวมันมันมันล่องหนอีกแล้วมันล่องหนอีกแล้วจะไปหาใคร
ล่องหนหนีหนีหนี หนีเลยหนีเลยวิ่ง
ตายแล้วแล้วยายจะรู้ไหมว่าใครอยู่ตรงไหนเนี่ยว้ายมันอยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง
อยู่นี่ไง
มันอยู่ข้างหลัง โอ้ย
วางกล้วยไว้เออ
ตายแล้ว
โอ้
เลื่อนกล้วย
โอ้
ฆาตกรลื่นกล้วย
ฆาตกรเลื่อนกล้วย
นี่นี่
นี่
ล่องหนแล้วล่องหนแล้วล่องหนแล้ว
ล่องหนล่องหนวู
เอาไงเอาไง
้
แอบแอบแล้วแอบแล้วแอบแอบว้ายตกใจหมี
หาหาไม่เจอหยอกบอกเลย นั่นไงเจ้าหัวโล้น
หมีอ่ะหมีขอโทษขอโทษขอโทษไม่
โดนแน่
ไปไอ้ลุน
แกล้งแล้ว skill skill มาเอาเอาแกวิ่งหนีฮิวทำไมเจ้าตา
วิ่งหนีอยู่
เอา
จะฮิวให้แกบอกมีฮิวแกวิ่งหนีทำไม มันมาแล
ไม่เห็นจ้อแก
ว
นี่นะ
เอาตายแล้ว
แอะ
สวยแล้วเอะเออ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 นี่นะ
เจ้าตากล้วยกล้วยนี่โดนกล้วยลื่น
ไอ้ลุนเดี๋ยวก่อน
เลยเลย
โอ้
ไอ้ลุน
โอ้
เอา
เม
โอ้
โอ้ย
ยาเม
ฮะไอ้ลุนไอ้กระจอกลุนตายซะฮะไอ้แก่หนีไปไหน
โอ้ ย เหลือเหลือยายแล้วเดี๋ยวก่อนไอ้ยายตั้งหลักก่อนนี่เนี่ยยายต่อยนะโอ้ยโอ้ย
ฮะ ตั้งหลักอะไรฮะกะว่าจะปล่อยเลี้ยงชีวิตไว้แล้วไอ้แก่
เด้
เลี้ยงนี่นี่
ฮะ
ฉันเป็นผีฉันเป็นผี
อะไร ไปไหน
ว้าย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 โอ้
อะอะ
นี่
ย
มันไส้
โอ้โห
สมน้ำหน้า
เจอหน่อยดีกว่าแกนี่มันเป็นฆาตกร
หนีเร็วฆาตกรเจนนี่ฆาตกรกระจอก
มาว่าฉันฆาตกรกระจอกเดี๋ยวเจอฉันแน่อยู่ไหนฮะ
ฆาต ฆาตกรกระจอก
ล่องหนล่องหนล่องหนนี่
กระจอกแกนนี่
มันมาแล้วมันมาแล้วมาดิมาดิมาดิมามานี่ฆาตกรลื่นกล้วย
ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้วยไอ้บ้า
ไปแล้ว
แกนนี่ได้ขี้
น้อยเนี่ยอะไรมาว่าฉันหน้าขี้เดี๋ยวพัด
มานี่ทางนี้ นี่นะ
ทางไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เอา ไม่โดน
เร็ววิ่งหนีเร็วพี่ต่อแกนี่หน้าขี้
reload เจ้าต่อกด reload กด reload ซ้ำด้วยนะ
ได้เลย
อยู่ไหนกัน
แกง่อยแกหาฉันไม่เจอเดี๋ยวมันเดินผ่านฉันไม่เฉยเลย
ฉันด้วย
ไปแล้ว
กระจอกแกนี่แกนี่กระจอก
อ้าว อยู่ไหนกันเนี่ยจะหลบกันเก่งจะเกิน
เจ้าหมีแกอยู่ไหนอะ
ฉันแอบอยู่ฉันแอบอยู่หลังผ้าห่ม
ไหนอะ
มันมานู่นแล้วเจ้าต่อข้างหลัง
นี่ไง
โอ้ยแกสร้างแกสร้างของไว้หรอ
ก่อน
ใช่ฉันสร้างของไว้
มาดิมาดิแน่จริงมาดิแกนี่
ไหนแกสร้างนี้แกสร้างนี้
ผีมาผีมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันมาแล้ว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 แน่จริงมา
กำลังแอบมาอยู่ฉันกำลังแอบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
แอบอะไรเห็นจ้าจ่าเลยไอ้บ้า
แย่เออฉันเห็นแล้วฉันเปิดตำแหน่งก่อน
เปิดตำแหน่งเหรอ
นี่แน่อ้าว
เปิดตำแหน่งก็เปิดตีไม่ได้วายกระจอกแก
ตีไม่ได้แล้วหนวาย
โอ้
นี่
ไม่เป็นนี่หว่า
ย
กระจอกแกนี่
วายฆาตกร
นี่ไง
กาก
เอาไป
โดนยิง
กระจอกแก
นี่
โดนยิง
นี่วายวาย
ลื่นกลัวโอ้ย
เอาเหรอนี่
วาย
โอ้ยโอ้ย
แน่จะเอาเหรอ
วายวายวาย
มาดิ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า
มาดินี่ฆาตกรลื่นกล้วยด้วย
ลื่น
โอ๊ยกากแกนี่กากนี่เด็
โอ๊ย ไอ้บ้า
ลองหน
โอ๊ยโอ๊ยลื่น
ลองหน
นี่เด็โอ๊ยเลยกูอีก
อีกแล้ว
ลื่น
แล้วเลยกู
ไอ้บ้า
เลยกู
ลองหนลองหน
ไอ้บ้านี่เนี่ยจะเอาเหรอ จะบอดีแกเสร็จฉันแน่ลายแรกฉันยังไม่ปล่อยแกหรอกนี่แน่เอาเหรอ
เอาดิฉันมีโล่มีโล่
กากแกนี่กาก
นี่แน่
นี่ลื่นกล้วย
ว้ายแกนี่เลยกล้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกาก
แกนี่กากแกนี่กากลื่นกล้วยวะ
แกนี่อยู่ไหน
วายแกนี่ลื่นกล้วยวาย
เฮ้ย ต้องอยู่ตรงนี้นี่ไงฉันร้องไห้แล้วร้องไห้
ว้ายว้าย คนแก่ฉลาดว่ะ
อ้ายมาช่วยด้วยทุกคน
จะต่อหนีมาหนีมาแล้วหนีมาหนีมา
นี่แน่
ต่อมาดิพี่ต่อมาดิเดี๋ยวนี้เสกกล้วยให้เสกกล้วยแกนี่เล่นกล้วยแกนี่เล่นกล้วย
จะเอาเหรอฮะ โจมตีอย่างเดียวละ
โอ้ยยิงไม่โดน
โอ้ยแกนี่เล่นกล้วย
นี่แน่
มาดิมาดิมาดิลื่นลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแกนี่มาเหยียบกล้วยแกนี่เล่นกล้วย
ลื่น
แกนี่เล่นกล้วย
แกนี่ลื่นกล้วย
นี่ทำไมแกชอบใช้ นี่
โอ้ยแกนี่ไก่
หัดใช้ปืนอื่นบ้าง
แกนี่ไก่
ใช้แต่นี่แน่
อ้าแกนี่เล่นกล้วยแกนี่เล่นกล้วย
นี่แน่ ฉันจะขอแกรัวๆแกต้องตายบอก
หลบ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 
ขอขอขอมาดิขอมาดิมา
เลย
นี่แกนี่เล่นกล้วยแกนี่เล่นกล้วย
เลยแน่จริงมาดิ อ่ะดิแน่จริงมาดิเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลื่นนะ
เล่นกล้วยเล่นกล้วยล่อล่อมันมาเหยียบกล้วยเร็ว
โอ๊ยทำไม
ล่อมันเหยียบ
นี่กลางโลก
ตีแกไม่
กล้วย
โอ้ยเจ้าหมี
กลางโลอันนี้กลางโล
โดนเลย
แกจะตายแล้ว
กลางโลกลางโล
เออล่อมันเหยียบกล้วย
นี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แน่ว้ายลื่นอีกแล้วไอ้บ้า
จะตายจะตายจะตาย
โอ้ยยิงไม่โดนแย่แล้ว
โอ๊ยโอ๊ย ยายฉันลื่นอยู่พอดีมีใครใครทำอะไร
อย่าอย่าเข้ามาเดี๋ยวตาย
ว้ายเจ้าหมี
แกนี่แก
เจ้าหมี
แน่จริงมาแน่จริงมาดิมามาอ่ะลื่นไปดิ
อยู่ไหน ไอ้บ้า
stamina stamina ดิเออ
ไปไปไปวิ่ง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 
แกนี่เล่นกล้วยแกนี่เล่นกล้วย
นี่แน่ตีเลยอยู่ไหนไหนอยู่ไหนกันฮะ
จะต่อโทรเวลาไว้อีก อยู่นี่มาดิลื่นกล้วยลื่น
ว้า
ไอ้บ้าฉันจะ
ว้ายแกนี่เล่นกล้วยสม
นี่แน่
โอ้
น้ำหน้าเป็นผีก็ด่ามันได้
ตายซะ
บอ
อยู่ว้ายว้าย
ย ไปแล้วดีแล้ว
ว้าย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 แกนี่เล่นกล้วยนี่นี่
ว้ายทางตันทางตันเอา
พี่ต่อหนีไปพี่ต่อ
มาเดี๋ยวฉันจะ
ไว้ชีวิตด้วย
เร็วหนี
ร้องไห้ใส่ว้า บังอาจมาทำฉันร้องไห้
วิ่งหนีได้อยู่วิ่งหนีได้อยู่แกนี่แกนี่ล่องหนแกนี่ล่องหนแกนี่ล่องหน
จะไปไหน มามามาได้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 เดี๋ยวฉันจะ
เออล่องหนเออพี่ต่อวิ่งหนีไปนั่นแหละ
อ่ามาแล้วอยู่ไหนนะแต่ละคน
นั่นแหละเออแกนี่ล่องหนไว้นั่นแหละจังหวะมันล่องหนมันตีแกไม่ได้เจ้าต่อ
เออฉันจะตีแกไม่ได้ดิฉัน
เอา แล้วแกโผล่
ยิงมัน
มา
มาได้ไง
พี่ต่อ
แล้ว
อ่ะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ฉัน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 ล่องหนหมดแล้วไงเจ้าต่อฉันก็เลยแบบว่า
ต่อหนีไปเร็ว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 เดี๋ยวจะ
โผล่มาได้
เจรจาก่อนไหม
อ๋อเจรจา
อาเจรจา
เออเจรจา
เจรจา
เจรจา
ก่อนไหมฮะ
คุยก่อนคุยก่อน
เนี่ยจะแบบ
นี่เจรจาด้วยลูกปืน
ว้ายสมน้ำหน้า
โอ๊ยโอ๊ย นี่แกทำฉันเหรอฮะ
เจรจาด้วยลูกปืน
แกนี่ล่องหนแกนี่ล่องหนเร็ว
เออล่องหนล่องหน
มันก็บ้าจี้เชื่อเนาะ
นี่เจเจรจาไว้เจรจาไว้
แกนี่ล่องหน แกนี่แกนี่แกนี่เป็นหนึ่งเจรจาเป็นหนึ่ง
นี่แน่ฉันจะ
ว้าว้า
เป็นหนึ่ง
เจรจา
แกนี่ล่องหนก่อนแกนี่
ว้า
ฉันไม่
ล่องหนล่องหน
ว้า
ฉันไม่ล่องหนแล้ว
แล้วตีแกนี่เชื่อฉัน
ว้า
เวลาหมดแล้วอ่ะดูดิฉันตีไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้
เอ้า
ฆาตกรโดนบูลลี่ยับเลยว่ะตาเนี่ย
ไม่เจรจาแล้วเหรอ?